บายบายกรุงเทพไปฉงชิ่งแล้วนะ ตื่นมาก็ถึงแล้วแค่สี่ชั่วโมงเอง
มาถึงสนามบินฉง
มาถึง jiangbei international airport แล้ว นี่ก็เป็นทางออกที่ผ่านจากตม.มานะครับ เมื่อเราออกจากสนามบินแล้วให้เลี้ยวซ้ายแล้วเดินตรงมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปรถไฟเข้าตัวเมือง และที่นี่ก็จะเป็นทางกลับเหมือนกัน
หย่อนเงินด้านขวาเลย
จ่ายไปทั้งหมด หก หยวนต่อคนตีเป็นเงินไทย สามสิบบาท รถไฟฟ้าบนดินเขาจะเรียกกันว่าชิงกุย ส่วนใต้ดินจะเรียกว่าตี้เถี่ย
ที่นี่ ส่วนใหญ่จะเนื้อที่เป็นภูเขาแล้วก็มีการสร้างบ้านหรือสร้างอาคารบนภูเขาเลย ทำให้มีการต่างระดับของพื้นที่เยอะมาก
คนจีนที่นี่ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะเนี่ย
ที่นี่คือ ที่ที่เราจะมาที่ hongyangdong มีของกินและมี gift shop มากมาย
สำหรับเมืองจีนเนี่ยไปที่ไหนก็จะเจอไอ้เนื้อย่างไก่ย่างเนี่ยเยอะแยะเลย ตอนนี้เรายืนอยู่ชั้นสี่ของ hongyangdong เป็นชั้นสตรีทฟู้ดจะมีขายของกินทั่วไปเยอะแยะเลย
ร้านค้า ต่างๆมากมาย
สนใจจะนั่งหรือเปล่าเก้าอี้เด็กอันนี้ ตอนนี้ยืนอยู่ชั้นสี่ฮะถ่ายมาด้านหน้าของ hongyangdong จะเห็นว่าเป็นลานกว้าง สวยงามมาก ตอนนี้อยู่ชั้นสามแล้ว ชั้นสามขายพวก gift shop ซื้อกระจกเขาแกะสลักให้ฟรีนะครับ
ด้วยนะครับ
อันนี้เขาใช้เหล็กแหลมแซะตัวอักษร เป็นไอเดียที่ดีเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ ที่นี่เป็นอนุสาวรีย์ของฉงชิ่ง เป็นศูนย์กลางของ ที่นี่เลยก็ว่าได้ มีของแบรนด์เนมขายเยอะแยะเลยนะครับ เดินมาอีกไม่ไกลเราก็จะเจอกับกระเช้า ซึ่งสามารถข้ามฝั่งแม่น้ำได้นะครับ
ขึ้นกระเช้าแล้ว
อันนี้หลังจากข้ามฝั่งมาแล้วนะ ที่นี่ถือว่าวิวค่อนข้างดีใช้ได้เลย เรานั่งแท็กซี่ต่อเพื่อที่จะขึ้นไปบนเขา nan shan
ขึ้นไปดู
นี่เป็นทริปแรกที่ใช้แท็กซี่เลยเนี่ย ค่าบัตรผ่านทางขึ้นไปดูจุดชมวิวของเขา nan shan นี้ก็คนละยี่สิบหยวน ที่นี่ถือว่าเป็นจุดรวมนักท่องเที่ยวจุดใหญ่ๆจุดหนึ่งเลย เพราะว่าทุกคนจะ รอเวลาเพื่อที่จะถ่ายภาพไฟกลางคืน อยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันกว้างดีนะ แต่ไม่รู้สึกถึงความสูงเลย ทั้งๆที่มันก็สูงนะ เดี๋ยวไฟก็กำลังจะเปิดขึ้นเรื่อยๆ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดู อ่า เมื่อถึงกลางคืนแล้วก็จะรู้สึกว่าเมืองฉงชิ่งนี้เป็นเมืองที่มีจุด ถ่ายรูปหลายมุมทีเดียวเลยนะฮะ โอเค เราเตรียมตัวจะกลับแล้วนะ ไม่ดูแล้ว ข้ามกระเช้ากลับมาเนี่ยเราก็จะกลับมาที่ hongyangdong ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าที่เมืองฉงชิ่งนี้จะเป็นภูเขาหมดเลย ทำให้มีการเชื่อมต่อของอาคารเข้ากับตัวภูเขา อย่างลงตัวทีเดียว โอเค วันนี้เท่านี้นะ บ๊ายบาย